หนังสือแบบเรียนจริยธรรม เจ้าพระยาพระเสด็จสุเรนทราธิบดี เจ้าพระยาเสด็จสุเรนทราธิบดี มหาอำมาตย์เอก อดีตเสนาบดีกระทรวงธรรมการ หม่อมราชวงศ์เปีย มาลากุล เกิดในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นบุตรของพระบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าขจรจรัสวงศ์ กรมหมื่นปราบปรปักษ์ พระโอรสในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ามหามาลา กรมพระยาบำราบปรปักษ์ ต้นราชกุลมาลากุล ประสูติจากหม่อมกลีบและหม่อมเปียม หม่อมราชวงศ์เปียมาลากุล ศึกษาชั้นต้นที่โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ มีเลขประจำตัวหมายเลขสอง มีผลการเรียนดีเลิศ ซึ่งสอบได้ประโยคที่สองในจุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด หรือพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า เกิดในวันที่ สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบ อาศัยในกรุงเทพมหานครและนับถือศาสนาพุทธ ผลงานที่เป็นที่รู้จัก เช่น เพลงสรรเสริญพระบารมี เพลงสามัคคีชุมนุม ฉัน เฉลิมพระเกียรติเจ้าฟ้ากุณฑล โคลงภาพพระราช พงศาวดารบทหลอกสร้อย สุภาษิตโคลงความทุจริต วัตถุประสงค์ในการแต่ง เพื่อปลูกฝังให้เยาวชน ข้าราชการ โดยเฉพาะแพทย์ เป็นผู้มีจริยธรรม เป็นคนดีของบ้านเมือง ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์ กตัญญูต่อพระมหากษัตริย์และแผ่นดินเกิด ที่มา ท่านเห็นความสำคัญของการศึกษา แต่ท่านก็เห็นว่าการให้ความรู้แก่เยาวชนเท่านั้นยังไม่เพียงพอ ต้องมีการอบรมจริยธรรมให้เป็นพลเมืองดีและเป็นผู้ดีด้วย ดังคำเตือนสติของท่านเมื่อครั้งเป็นพระยาวิสุทธิสุริยศักดิ์ที่ให้แก่นักเรียนที่ไปเล่าเรียนณกรุงเก่า สมบัติของผู้ดี หนังสือสอนจริยธรรมให้ทุกคนมีกิริยาที่ดี ถูกเรียบเรียงโดยเจ้าพระยาเสด็จสุเรนทราธิราช เพื่ออบรมเยาวชนให้ประพฤติดี จุดมุ่งหมายเพื่ออบรมลักษณะนิสัยกิริยามารยาทแก่เยาวชน โครงเรื่องกล่าวถึงข้อที่ควรปฏิบัติในการเป็นผู้ดี สมบัติของผู้ดี เจ้าพระยาพระเสด็จสุเรนทราธิบดี ได้วิเคราะห์วิจัยกิริยามารยาทไทยที่ชนชั้นสูงในราชสำนักประพฤติปฏิบัติ และเห็นสมควรว่าเป็นมารยาทที่คนไทยทั่วไปสมควรปฏิบัติได้ อันจะเป็นแบบอย่างแก่บุตรหลานสืบไป เพื่อช่วยกันสืบทอดมรดกทางวัฒนธรรมไทยนี้สืบไป โดยแบ่งออกเป็นสิบหมวดหรือสิบภาค หนึ่ง ผู้ดีย่อมรักษาความเรียบร้อย สอง ผู้ดี ย่อมไม่ทำอุจาดลามก สาม ผู้ดีย่อมมีสัมมาคารวะ สี่ ผู้ดีย่อมมีกิริยาเป็นที่รัก ห้า ผู้ดีย่อมเป็นผู้มีสง่า หก ผู้ดีย่อมปฏิบัติการงานดี เจ็ด ผู้ดี ย่อมเป็นผู้จิตใจดี แปด ผู้ดีย่อมไม่เห็นแก่ตัว เก้า ผู้ดีย่อมสุจริตซื่อตรง สิบ ผู้ดี ย่อมไม่ประพฤติชั่ว บทที่หนึ่ง ผู้ดีย่อมรักษาความเรียบร้อย สมบัติของผู้ดี ย่อมไม่ใช้กิริยาอันข้ามกลายบุคคล ย่อมไม่อาจเอื้อมในที่ต่ำสูง ย่อมไม่ล่วงเกินถูกต้องผู้อื่น ซึ่งไม่ใช่หยอกกันในฐานเพื่อน ย่อมไม่เสียดสีกระทบกระทั่งกายบุคคล ย่อมไม่ลุกนั่งเดินเหินให้พรวดพราด โดนผู้อื่นหรือสิ่งของแตกเสียหาย ย่อมไม่ส่งของให้ผู้อื่นโดยกิริยาอันเสือกไสพักโยน ย่อมไม่ผ่านหน้าหรือบังตาผู้อื่นเมื่อเขาดูสิ่งใดอยู่เว้นแต่เป็นที่เฉพาะไป ย่อมไม่อื้ออึง เวลาผู้อื่นทำกิจ ย่อมไม่อื้ออึงในเวลาประชุมสดับตรับฟัง ย่อมไม่แสดงกิริยาตึงตัง หรือพูดจาอึกทึกในบ้านแขก วจีกิริยา หนึ่ง ย่อมไม่สวดสอนวาจาหรือแย่งชิงพูด สอง ย่อมไม่พูดด้วยเสียงอันดังเหลือเกิน สาม ย่อมไม่ใช้เสียงตวาดหรือพูดจากระโชกกระชาก สี่ ย่อมไม่ใช้วาจาอันหักหาญดึงดัน ห้า ย่อมไม่ใช้ถ้อยคำอันหยาบคาย มโนจริยา หนึ่ง ย่อมไม่ปล่อยใจให้ฟุ้งซ่านกำเริบหยิ่งยโส สอง ย่อมไม่บันดาลโทสะให้เสียกิริยา จรรยาแพทย์ อบรมศีลธรรมจรรยาแก่นักเรียนแพทย์ จรรยาแพทย์เป็นคำบรรยายที่ท่านมุ่งอบรมศีลธรรมจรรยาให้แก่นักเรียนแพทย์ให้ประพฤติตนเป็นคนดีตั้งแต่เริ่มศึกษาวิชาแพทย์จนกระทั่งประกอบอาชีพเป็นแพทย์ โดยได้นำหลักธรรมในพระพุทธศาสนามาเป็นแนวทางในการสอนเพราะเห็นว่าเรื่องจรรยาเป็นเรื่องสำคัญยิ่งกว่าอย่างอื่น จุดมุ่งหมายเพื่อสอนศีลธรรมให้แก่นักเรียนแพทย์ โครงเรื่องเล่าถึงสาเหตุที่สอนธรรมะให้นักเรียนแพทย์ ธรรมะที่แพทย์ควรทราบ และธรรมะสำหรับคนทั่วไปรวมทั้งนักเรียนแพทย์ ตอนที่หนึ่ง ว่าด้วยลักษณะต่างๆที่เป็นของกลางของธรรม ธรรมคืออะไร เหตุผลที่ต้องสอนจรรยาแพทย์ให้แก่นักเรียนแพทย์ว่าทุกคนต้องมีธรรมเป็นที่ยึดเหนี่ยวตลอดเวลา เพราะธรรมะช่วยให้คนประพฤติแต่ประโยชน์ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น และจะทำให้ผู้ประพฤติเกิดสุขและประสบความสำเร็จ การศึกษาวิชาความรู้หรือเรื่องธรรมะไม่ใช่เรื่องเดียวกัน แม้จะทำให้สามารถหาเลี้ยงชีพได้ แต่ถ้าไม่มีธรรมะแล้วอาจนำวิชาความรู้ไปใช้ในทางที่ผิด กล่าวถึงธรรมะเบื้องต้นที่ทุกคนควรจะมี ศรัทธา คือความเชื่อถือ หิริ ความอายต่อผิด โอตตัปปะ ความเกรงกลัวต่อความผิด พาหุสัจจะ ความรู้ที่ได้ศึกษามาก วิริยะ ความเพียร สติ ความยั้งคิด และปัญญา ความรู้แจ้ง กฎกับธรรมเป็นของต่างกัน กฎมีบุคคลเป็นผู้ตั้ง ธรรมความจริงเป็นผู้ตั้ง กฎมีผู้รักษาผู้จับกุมคนทำ ผิดธรรมรักษาธรรมเอง กฎเมื่อใครทำผิดย่อมมีผู้ลงโทษธรรม ผลแห่งกรรมจะเป็นผู้ลงโทษ ตอนที่สอง ว่าด้วยธรรมเฉพาะสำหรับผู้ที่เป็นแพทย์ ข้อธรรมะสำหรับนักเรียนแพทย์ที่ต้องประพฤติให้มากกว่าผู้อื่น อิทธิบาทสี่ ธรรมะที่ทำให้การศึกษาและการงานประสบความสำเร็จ ฉันทะ วิริยะ จิตตะ และวิมังสา พุทธิธรรมสี่ เป็นธรรมะที่ทำให้ปัญญางอกงาม รักใคร่ในวิชานั้น ศึกษาวิชานั้น ตรวจตรา คิดค้นวิชานั้นให้ดียิ่งขึ้น วุฒิธรรมสี่ ประพฤติในทางที่ได้รู้ว่าถูกว่าดี และกล่าวถึงคุณลักษณะ ผู้ที่เหมาะจะเป็นแพทย์ คือ มีความกล้าหาญ ไม่สยดสยง มีใจมั่นคง ไม่ประมาทตื่นเต้น อดทนต่อความเหนื่อยยาก ตอนที่สาม ว่าด้วยธรรมทั่วไป กล่าวถึงธรรมะทั่วไปที่ทุกคนรวมทั้งนักศึกษาแพทย์ควรปฏิบัติ โลกธรรมแปด เหตุแห่งความพอใจและไม่พอใจ กุศลมูลสาม อกุศลมูลสาม รากเหง้าของความดีชั่ว อุปกิเลสสิบหก เหตุชวนให้เศร้าหมอง พรหมวิหารสี่ ธรรมแห่งผู้เป็นใหญ่ ทิศหก การปฏิบัติแก่ผู้ที่เกี่ยวข้องในชีวิตและสังคม พลเมืองดี หนังสือสอนอ่านชั้นประโยคมูลศึกษา หนังสือสอนอ่านชั้นประโยคมูลศึกษาที่เจ้าพระยาเสด็จแต่งตั้งขึ้น เมื่อครั้นเป็นพระยาวิสุทธิสุริยศักดิ์ จุดมุ่งหมายเพื่อเป็นแบบเรียนสอนวิชาหน้าที่พลเมืองและจริยธรรม โครงเรื่อง เนื้อหาแบ่งเป็นบทรวมทั้งหมด ยี่สิบเก้า บท นำเสนอเรื่องราวผ่านตัวละครสำคัญสองตัว คือนายเมืองและนายมั่น เป็นงานเขียนที่นำเสนอเนื้อหาคำสอน การใช้กลวิธี อย่างงานเขียนบันเทิงคดี มีตัวละครฉาก เหตุการณ์ในการดำเนินเรื่อง ผู้แต่งแบ่งเนื้อหาออกเป็น ยี่สิบเก้า ตอน และแต่ละตอนมีการตั้งชื่อให้เหมาะสมสอดคล้องกับประเด็นเนื้อหาคำสอน โดยมีนายเมืองเป็นตัวละครหลักดำเนินเรื่อง ซึ่งชื่อตอนบางตอนมีการแบ่งย่อยออกเป็นสองตอน ฉะนั้นจึงนับชื่อตอนในเรื่องพลเมืองดีได้ทั้งสิ้น สิบเก้า ชื่อนายเถื่อนเป็นนายเมือง นายเถื่อนเป็นหนี้แผ่นดิน นายเมืองรู้จักบ้านตน นายเมืองรู้จักเพื่อน นายเมืองระลึกชาติ นายเมืองอยู่ในสังเวียน นายเมืองตื่นตา นายเมืองตื่นใจ นายเมืองเที่ยวทั่วโลก นายเมืองส่องกระจก นายเมืองได้ยาอายุวัฒนะ นายเมืองอยู่บนดาว นายเมืองพบขุมทรัพย์ นายเมืองคิดเลข นายเมืองไหว้ครู นายเมืองเลือกทางเดิน นายเมืองลงเรือ นายเมืองถึงฝั่ง กิตติศัพท์นายเมือง ครั้นเวลาเย็น นายเมืองเห็นนายมั่นว่างธุระจึงเข้าไปหา แล้วถามว่า คุณลุงขอรับ ผมได้ยินตาอิ่มแกว่าเมื่อกลางวันนี้ว่า แกจะไปเสียเงินค่าราชการ ผมถามแกว่าต้องไปเสียทำไม แกก็ว่าไม่รู้ ผมจึงอยากทราบว่าเงินข้าราชการนั้นคืออะไรนะขอรับ นายมั่นจึงว่า เงินข้าราชการก็คือเงินที่เสียให้แก่แผ่นดินนะสิ นายเมืองถามว่า ทำไมขอรับ ตาอิ่มแกเป็นหนี้อะไรอยู่หรือ แกจึงต้องเอาเงินไปเสียทุกปี นายมั่นจึงว่า โอ้ดีละ เจ้ายังไม่เข้าใจเลย ข้าจะเล่าให้ฟัง ตัวอย่างบทที่สอง จากตอนนายเมืองเป็นหนี้แผ่นดิน คุณค่าของหนังสือแบบเรียนจริยธรรม สมบัติของผู้ดี ด้านเนื้อหาเรียบเรียงโดยการผสมผสานให้เข้ากับวิถีชีวิตและวัฒนธรรมไทยรวมทั้งศาสนาความเชื่อของคนไทย คุณค่าด้านเนื้อหาเพื่อให้คนไทยรู้จักปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมแบบใหม่จากชาวตะวันตกและเป็นคนดีควบคู่กับความเจริญทางวิทยาการ คุณค่าด้านสังคมเกิดการเปลี่ยนแปลงทางสังคมหลายๆอย่าง จากการนำวัฒนธรรมฝรั่งเข้ามา คุณค่าด้านวรรณศิลป์มีการใช้ภาษาระดับคำโดยการใช้หมวดคำที่เกี่ยวกับการสอนเช่นคำว่าย่อม จรรยาแพทย์ คุณค่าด้านสังคมแสดงถึงการนับถือสืบมาของผู้เป็นครูบาอาจารย์ ผู้เป็นแพทย์และขุนศาลตุลาการว่าเป็นผู้ทรงความรู้วิชาสูงสุด คุณค่าด้านสังคมและย้ำความสำคัญของวิชาแพทย์ว่าเป็นวิชาที่มีราคาคุณแสดงให้เห็นว่าแพทย์ในสมัยนั้นก็ถือว่าสำคัญยิ่งกว่าวิชาอื่นๆไม่ต่างจากยุคสมัยนี้ คุณค่าด้านเนื้อหา ข้อคิดการประกอบอาชีพ แง่คิด คติคำสอน คติเตือนใจในการประกอบอาชีพ และการดำเนินชีวิต ดังตอนที่สองที่กล่าวว่า ผู้เรียนวิชาแพทย์เมื่อเรียนจบหลักสูตรแล้ว ก็จำเป็นจะต้องเอาใจใส่ฝึกหัดทำการให้ชำนาญ และจะต้องทำตนอย่าเป็นคนอวดรู้ หรือเชื่อว่าถูกแล้วดีแล้วไม่มีพลาดจรรยาแพทย์ คุณค่าด้านวรรณศิลป์ ความมืดมน มัวเมา นั้นเป็นตัวโมหะ โมหะอาจนำไปสู่ผิดที่ผิดทาง ผิดได้ด้วย ซ้อนเสียงแบบมีสัมผัสพยัญชนะ จากจรรยาแพทย์ หน้า หกสิบเจ็ด ซ้อนเสียงแบบเน้นความหมาย ไม่มีเสียงสัมผัส ก็เมื่อเราประสงค์จะรู้ว่าอะไรเป็นการผิดชอบชั่วดี บุญบาปกุศล อกุศล เราก็ควรจะคบหาสมาคมกับผู้ที่รู้ธรรมและประพฤติธรรม จรรยาแพทย์หน้า หกสิบเอ็ด มีการใช้คำในภาษาต่างประเทศ เมื่อผู้ใดผู้หนึ่งมีอวัยวะอย่างอื่นพร้อมขาดแต่เบรน ซึ่งเป็นก้อนความคิดที่จะนำให้ประกอบกิจต่างๆ คนผู้นั้นจะประกอบกิจการงานอะไรไม่ได้ จรรยาแพทย์หน้าสองและสาม เบรนแปลว่าสมอง การใช้เทศนาโวหารควบคู่กับอธิบายโวหาร ปฏิรูปเทวาสะ ความอยู่ในประเทศอันสมควรหมายความตั้งแต่หาที่อยู่ให้มีความสุข ปราศจากโรคภัย หาที่อยู่ให้เหมาะแก่ความสะดวกแห่งกิจธุระแห่งตน เป็นต้นว่า ตนเป็นคนค้าขายก็ควรจะอยู่ในที่ประชุมชน ซึ่งเป็นทำเลการค้าขาย ถ้าเป็นแพทย์ก็ควรจะอยู่ในที่ซึ่งคนทั้งหลายจะรู้จักและไปมาหาสู่ง่าย การใช้เทศนาโวหารควบคู่กับอธิบายโวหาร จะศึกษาเล่าเรียนก็ควรอยู่ในภูมิประเทศ ซึ่งมีการศึกษาเหล่านี้เป็นต้น ที่อยู่ย่อมเป็นสิ่งสำคัญมาก จรรยาแพทย์หน้าหนึ่งร้อยสิบเอ็ด พลเมืองดี คุณค่าด้านสังคม กล่าวถึงพลเมืองดีนั้นต้องมีมารยาทและต้องประพฤติตนตามหลักพระพุทธศาสนา หลักธรรม และการปฏิบัติตนในฐานะพุทธศาสนิกชนที่ดี ให้ความรู้คนยุคนั้นเกี่ยวกับโลกสมัยใหม่ ให้ความรู้เรื่องหน้าที่พลเมืองที่ต้องตอบแทนแผ่นดินไทย แทรกคติเตือนใจ คุณค่าด้านวรรณศิลป์ มีกลวิธีการเขียนซึ่งได้มาจากตะวันตก จึงทำให้เรื่องแปลกใหม่ น่าสนใจ สนุกสนาน และสอดแทรกคำอธิบาย เพื่อให้ข้อคิดได้ชัดเจน คุณค่าด้านวรรณศิลป์ มีการใช้คำอุปลักษณ์ในการแต่งชื่อตอนต่างๆ และมีการหลากคำในบางตอน ซ้อนเสียงแบบมีสัมผัสพยัญชนะ สิ่งใดที่เราทำได้ง่าย และเหมาะแก่บ้านเมืองเรา เราควรที่จะทำสิ่งนั้นให้รุ่งรวย จากพลเมืองดี หน้าหนึ่งร้อยสิบสี่ ซ้อนแบบเน้นความหมายไม่มีเสียงสัมผัส การที่ได้อบรมในทางที่ดีมานั้น การศึกษาด้วยการได้ยินได้ฟังได้พบได้เห็นได้รับการชี้แจงแนะแหนมามาก โดยถี่ถ้วนรอบคอบทั่วถึง พลเมืองดี หน้าหนึ่งร้อยสามสิบแปด มีการใช้คำในภาษาต่างประเทศ คุณลุงทำการในห้องเขียนหนังสือ และมีคนเอาหนังสือมาให้คุณลุงวันละหลายๆฉบับ และใช้พี่แจ้งให้เอาเงินไปส่งแบงก์ พลเมืองดี หน้าหนึ่งร้อยเก้า แบงก์แปลว่าธนาคาร สำนวนที่ยังคงมีใช้ในปัจจุบัน ธรรมดาคนที่อยู่ด้วยกันมากๆ ย่อมต้องมีการผิดพ้องหมองปาก เป็นเหตุให้ทะเลาะวิวาททุ่มเถียงกันเป็นธรรมดา พลเมืองดี หน้าสามสิบเก้า ผิดพ้องหมองปาก ปัจจุบันใช้คำว่า ผิดพ้องหมองใจ นำเสนอโดย Aphichin Sillapachai เสนออาจารย์ประกายการแดงมณี โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบมัธยม กาญจนาภิเษกวิทยาลัย นครปฐม